หวัดดีค่ะค่ะ
โอ้ยยังขาวอยู่เลย
มื้อนี้เรามาพ้อซาลาเปาทอดน้ำเด้อจ้า ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ้านสุขแม่นบ่จ้า
แม่นครับ
แม่นค่ะ
อ๋อ
บ้านสุขอยู่ยังตลาดครับ
อืม เพี้ย เพี้ย โอ๊ย เนาะ ซาลาเปาทอดน้ำใส่หมูสับ
ยังขาวอยู่เลยไม่ได้
อืม โอ๊ย ดีเนาะ อืม อยู่นี่นี่มีแต่อาหารแปลกว่ะวิ <laughs> จ้ะ อยู่นี่อาหารแปลกทั้งนั้นเลย ยังว่า อุ๊ย ค่ะ
อบจนน้ำแห้งค่ะ ถึงจะสุกจ้า
โอ้ อบจนน้ำแห้งเด้อค่ะ อบจนน้ำแห้งค่ะ ป้าว่าเราคือสิ เออ เอ้า ป้าสิรอ จ้ะ ถ่ายคลิปเดียวอยู่นี่ล่ะ <chuckles> นี่ เราก็เบิ่งค่ะ อะ อันนี้สุกแล้วเด้อจ้ะ
มีมีเบอร์พร้อมเด้อครับ
ฮะ
เบอร์ไอ้อันนั้นน่ะ
โอ้ มีเบอร์พร้อม มีเบอร์พร้อมค่ะ มีเบอร์นำเด้อค่ะ สูตรกวางตุ้ง สูตรกวางตุ้งค่ะ มีเบอร์นำ โอ้โฮ เบอร์ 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 จ้า มาได้ มาได้ค่ะ ค่ะ
อันนี้
ขายดีบ่จ้าเนี่ย
ขายดีอยู่ค่ะ
อ๋อ ขายอยู่ไสล่ะค่ะ
อยู่แถวเขตสารคามเฮาตามนัดล่ะค่ะ ตามนัดต่างๆมีจ้า
อ๋อ ไปตามนัด บ่ได้ขายอยู่หม้องใดหม้องหนึ่ง
จ้า แม่นค่ะไปตามนัดแม่นจ้า
อ๋อ ไปตามนัดเพิ่นไปตามนัดจ้ะ
ตามนัดค่ะ
เพิ่นไปตามนัด อันนี้ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้เด้อค่ะ ดึงออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนไว้จ้ะ จ้ะ เป็นก้อนเป็นก้อนไว้ค่ะ นี่ เวลานั้นเพิ่นก็ อ่า เอาไปคลึงให้แบน ๆ แล้วก็เอาไส้ใส่ เนี่ย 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 อุ๊ย น่ากิน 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 พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ตากินหลาย ตากินหลาย อุ๊ย สุดยอด สุดยอด จ้ะ มื้อนี้ป้าก็ว่าสิกลับแล้ว สิไปเฮ็ดคลิปต่อ <laughs> ถ่าย ถ่ายมื้อวานนี่ยังลงบ่ทันได้หมด เออ เราสิมาลงหมดเทื่อเดียว คนเขาก็เบิ่งบ่หวาดบ่ไหวดอก เราต้องทยอยลง ค่ะ
ฝรั่งถุงยี่สิบนะคะ ชั้นสองค่ะ พัดลมมาจ้า
ค่ะ เพิ่นก็เอาแป้งนวลเด้อค่ะ แป้งนวลโปะ ค่ะ แป้งนวลโปะค่ะ เอ้า เราต้องคลุมเอาไว้ให้มันขึ้นก่อนติจ้า รึจั่งใด นั่นน่ะ
ได้ค่ะ บ่จ้า คลุมไว้ซื่อๆเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นบ่ทันเอาอันนี้ออกก่อนจั่งไปเฮ็ดต่อจ้า
อ๋อ เราบ่ใส่ไส้ไว้ติ
อันนี้ขึ้นวางถาดเสร็จค่อยไปห่อจ้า สนะมันเสียนี่ก่อน
อ๋อมัน
จ้าเฮ็ดเทื่อเดียว
อ๋อแบบแบบมันมัน
ค่ะคลุมไว้ซะก่อน
มันจะ
จ้า
อืด มันจะพอง
แม่นค่ะ ยี่สิบลูก
เพิ่น เพิ่นยัง อั่น ห่อบ่ได้ ยังใส่ไส้บ่ได้เด้อจ้า ต้องรออันนี้ขึ้นซะก่อน เพราะว่าหยัง มันจะ อ่า
ย้านอันนี้บ่ทันค่ะ ไฟไฟสิไหม้เขาก่อน
เออ ค่ะ มัน มัน มันสิอืด มันสิไข่ ป้าก็เว้าบ่ถูกดอก
เลือกเอาเลยลูก
ค่ะ
ตรงไหนคะจ้า
ใส่ถุงยายเลย
ไม้ไหมคะเนี่ยไม่มีไม้ลูก
ใส่ถุงยายเลย
ค่ะ
<laughs>
สีดาก็แซ่บเนาะ พันธุ์หยังน้อนี่
อ๋อ นี่เป็นหงเปาสือจ้า
เป่าสือ
หงเปาสือ
อืม ถุงเท่าใด
ถุงละยี่สิบค่ะ
อือ อือ ๆ
ปลูกเองค่ะ ก็เลยเอามาวางแกมๆกันไปซื่อ
ติ เออ ๆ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  เนาะ อืม อั่น ป้าอยู่กันสองคน ตายาย กินก็ ปลาตัวหนึ่งกินได้ตั้งสองมื้อ คุณลูกคิดเอา อือ นึ่งแล้วก็ อั่น ครึ่งหัวกินมื้อนี้ อีกครึ่ง หาง กินมื้ออื่น <laughs> จ้ะ ค่ะ ค่ะ นี่ นี่ ได้ไป
ยังค่ะน้ำยังไม่ลด
เออ น้ำยังไม่ลด
ไม้ละสิบบาทนะคะ คนเหรอพี่
อ๋อ ต้องยกออกจากเตาเลย
แขกในเต่าเลยครับ
ไหวไหมคะ
อ๋อ คือเราดงข้าวนี่บ่ จ้ะ เพิ่น เพิ่นจะต้องดงเด้อค่ะ เออ ป้าก็เอิ้นง่ายง่ายนี่ล่ะ อือ คือดงข้าวนี่ล่ะ ให้น้ำมันแห้ง
แมนแมนครับ
เออ ดง ดงให้น้ำแห้ง
แห้ง
ค่ะ นี่ นี่ ตะแคง เอียง
น้องเขาเอาหมูสามสิบใช่ไหม อะไรไหมจ๊ะ สิบบาทจ้า
คุณลูกป้าเอาจักสองชิ้นนี้ได้บ่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาร้อน เอาร้อนร้อนให้ป้าแหน่
แม่จ้าจ้าใส่ยังจ้า
หมู
เอาแต่หมูเนาะค่ะ
เอา เอาแบบบ่ เราบ่เข้าตู้เย็นได้บ่ เอานี่
ได้คืนหนึ่งค่ะได้แค่คืนนี้จ้าฮอดมื้ออื่นเช้ากินได้ถ้าฮอดแลงมันสิเสียเด้จ้า
ไป เออๆเออ เออ ๆ ป้า ป้าจะกินมื้ออื่นนั่นล่ะ
จ้ายามมื้อเช้าได้อยู่ค่ะ
จ้ะ เอาไปก็ห่าลุงเลาบ่กิน เลาบ่มักจั่งซี้อะนะ
จ้า
ป้าก็
แม่นเหรอ
ป้าก็กินบ่ได้คือเก่า ป้า อ่า ลดน้ำหนัก
ต้องกินยามมื้อเช้าแม่นบ่
อืม ๆ นี่ ๆ ๆ ค่ะ น้ำแห้งแล้วเพิ่นก็ค่อยเอาออกเนาะค่ะ แซะ ๆ ออก อ๋อ ก็พอเพิ่นบ่ อั่น เฮ็ดล่ะ เพิ่นต้องนั่นเบิ่งช่วยกัน อืม อุ๊ย ดีเนาะ เนี่ย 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 เฮ็ดจั่งซี้
ขาว
ป้าเอาสองเด้อคุณลูก
จ้า
นี่ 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 เพิ่นแซะออกเลย เพิ่นแซะออกเลยค่ะ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ